การสำรวจฝิ่นในประเทศไทย การสำรวจฝิ่นในประเทศไทยเกิดขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2505 โดยกรมประชาสงเคราะห์ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญทางมนุษยวิทยา ขององค์การสหประชาชาติเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการ ซึ่งการสำรวจครั้งนั้น คณะผู้สำรวจได้คัดเลือกหมู่บ้านตัวอย่างจำนวน 18 แห่ง ใน 3 จังหวัดทางภาคเหนือ คือ เชียงใหม่ เชียงราย และตาก จากหมู่บ้านที่มีราษฎรเป็นชาวเขาเผ่าแม้ว เย้า ลีซอ มูเซอ และอีก้อ ผลการสำรวจพบว่า ในแต่ละครัวเรือนจะปลูกฝิ่นประมาณ 3-4 ไร่ ฝิ่น ปัจจุบันฝิ่นมีสถานะทางกฎหมายเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 สำหรับผลผลิตที่ได้จากพืชฝิ่น อาทิ ฝิ่นดิบ ฝิ่นสุก มูลฝิ่น ฝิ่นยา มอร์ฟีน ถูกระบุให้เป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท 2 และเฮโรอีน ถูกระบุเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท 1 ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 29 วรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายยาเสพติด ฝิ่น เป็นพืชล้มลุกอายุปีเดียว มีลำต้นสูงประมาณ 50-150 เซนติเมตร ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกัน รูปขอบขนาน โคนใบเว้า ขอบใบเป็นคลื่นหยักมีขนาดกว้าง 5-20 เซนติเมตร ลักษณะดอกเป็นดอกเดี่ยว มีสีสันสดใสทั้งสีล้วนและสีสลับ อาทิ สีขาว ชมพู แดง ม่วง ขาวสลับชมพู ขาวสลับแดง ขาวสลับม่วง ลักษณะกลีบดอกมีทั้งแบบมนกลมและแบบฝอย ภายในดอกจะมีกระเปาะลักษณะกลม ภายในมีเมล็ดสีดำและสีครีมเป็นจำนวนมาก เมื่อกระเปาะโตเต็มที่ กลีบดอกจะร่วงและสามารถกรีดน้ำยางฝิ่นได้ โดยประเทศไทยสามารถปลูกได้ดีในพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง 800 เมตรขึ้นไป และมีอากาศหนาวเย็น สารสำคัญในพืชฝิ่น ประกอบด้วยสารอัลคาลอยด์มากมาย โดยอาจแบ่งประเภทสารอัลคาลอยด์ที่สำคัญออกเป็น2ประเภทคือ ประเภทที่ 1 สารอัลคาลอยด์ที่สำคัญที่มีประโยชน์ทางการแพทย์ แต่ไม่เป็นสารเสพติด ได้แก่ ปาปาวารีน โดยออกฤทธิ์ทำให้กล้ามเนื้อของร่างกายหย่อนคลายตัว ประเภทที่ 2 สารอัลคาลอยด์ที่สำคัญที่มีประโยชน์ทางการแพทย์ และเป็นสารเสพติด ได้แก่ มอร์ฟีน ซึ่งเป็นสารสำคัญที่มีปริมาณสูงสุดในฝิ่น จะพบในทุกส่วนของต้น ยกเว้นที่รากและเมล็ด มีการนำมาสกัดเพื่อใช้ในทางการแพทย์ ใช้ประโยชน์ได้ดีในการระงับปวด โดยเฉพาะคนไข้โรคมะเร็ง ซึ่งมีอาการขั้นสุดท้าย และยังพบอาการการติดยาประเภทมอร์ฟีน อันเกิดจากการได้รับยาซ้ำๆกัน มีทั้งอาการพึ่งยาทางจิตใจ เนื่องจากฤทธิ์ของยา และเพื่อความพึงพอใจของผู้เสพ และอาการพึ่งยาทางร่างกาย ซึ่งจำเป็นต้องได้รับยาเพื่อให้ร่างกายอยู่ในภาวะปกติ และมีอาการถอนยาเมื่อขาดยา นอกจากนี้ยังมีการนำฝิ่นดิบมาสกัดเป็นมอร์ฟีน และนำมาทำปฏิกิริยากับสารเคมีบางชนิด เพื่อเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมี และผสมสารเคมีบางชนิด เพื่อให้ตกตะกอนเป็นผงขาว หรือที่เรียกกันว่าเฮโรอีน ซึ่งถือว่าเป็นสารเสพติดที่ร้ายแรง และมีอาการถอนยาที่รุนแรงมากกว่ามอร์ฟีน ยากต่อการทน จึงต้องมีความพยายามแสวงหาเพื่อหลีกเลี่ยงอาการถอนยา จึงอาจกล่าวได้ว่าเป็นสารเสพติดที่เลิกยากและอันตราย
ชาวจีนสูบฝิ่นในแคลิฟอร์เนีย ผู้สูบฝิ่นชาวอินเดีย ผู้สูบฝิ่นในประเทศอิหร่าน ในทศวรรษ 2490 ชาวเวียดนามสูบฝิ่นในอาณานิคมฝรั่งเศสในอินโดจีน โรงยาฝิ่นบนฝั่งแม่น้ำอิรวดี ผู้สูบฝิ่นชาวมาเลย์ ผู้สูบฝิ่นในชวา
ฝิ่น เป็นพืชที่มีประวัติอันยาวนานนับพันๆปี ซึ่งจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่า ชาติแรกในโลกที่รู้จักการเพาะปลูกและใช้ประโยชน์จากฝิ่นคือชาวสุเมเรีย ในดินแดนเมโสโปเตเมียตอนล่างเมื่อประมาณ 3,400 ปี ก่อนคริสต์ศักราช โดยเรียกต้นฝิ่นว่า ต้นไม้แห่งความสุข ในวงเล็บ จอยแพลน และเรียกน้ำยางที่กรีดจากกระเปาะฝิ่นแก่ว่า น้ำทิพย์ ซึ่งในยุคนั้นฝิ่นได้ถูกนำมาใช้เป็นยาระงับปวด และทำให้เกิดอารมณ์เคลิบเคลิ้ม ต่อมาความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของฝิ่นได้ถูกถ่ายทอดจากชาวซูเมเรีย ไปสู่ชาวแอสซีเรียที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย จากชาวแอสซีเรียสู่ชาวบาบิลอน และจากชาวบาบิลอนสู่ชาวอียิปต์ จนกระทั่งฝิ่นได้เจริญงอกงาม ผลิดอกบานสะพรั่งไปทั่วขุนเขาในราชอาณาจักรอียิปต์ จากการบันทึกทางประวัติศาสตร์พบว่า เมื่อประมาณ 1,300 ปี ก่อนคริสตศักราช พื้นที่เพาะปลูกฝิ่นที่ใหญ่ที่สุดในราชอาณาจักรอียิปต์คือเมืองทีเบส ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือและอยู่ริมแม่น้ำไนล์ ซึ่งในยุคนั้นการค้าฝิ่นในอียิปต์มีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก และได้ขยายเส้นทางการค้าเข้าไปจนถึงราชอาณาจักรฟินิเชีย ที่ตั้งอยู่ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และราชอาณาจักรมิโนอันบนเกาะครีตในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จากนั้นฝิ่นก็ถูกนำข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้าสู่ราชอาณาจักรกรีก คาเทจ และเข้าสู่ทวีปยุโรปในที่สุด ในช่วงศตวรรษที่ 17 ประเทศอังกฤษได้ตั้งตนเป็นผู้ผูกขาดการค้า โดยผ่านบริษัท British East India ซึ่งสามารถยึดครองแคว้นเบงกอลและพิหาร พื้นที่ปลูกฝิ่นที่ใหญ่ที่สุดของอินเดียไว้ได้ทั้งหมด และทำการค้าโดยใช้ฝิ่นแลกกับชา ไหม และเงินของจีน รัฐบาลจีนทนเห็นภัยร้ายแรงจากการที่พลเมืองตกเป็นทาสของฝิ่นไม่ได้ และเล็งเห็นว่าชาติตะวันตกกำลังใช้ฝิ่นเป็นอาวุธเพื่อล่าอาณานิคม และปกครองเมืองขึ้น จึงทำให้เกิดสงครามฝิ่นครั้งที่ 1 ขึ้นเมื่อค.ศ. 1839 ถึง 1842 ผลปรากฏว่าจีนแพ้สงครามและต้องชดใช้ค่าเสียหายให้อังกฤษเป็นจำนวนเงิน 21 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้การค้าฝิ่นขยายขอบเขตกว้างขวางมากขึ้น ส่งผลให้ประเทศจีนอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ และถูกเอารัดเอาเปรียบจากอังกฤษและฝรั่งเศส จนจีนทนไม่ไหว และได้ทำสงครามฝิ่นครั้งที่ 2 ในปีค.ศ. 1856 และสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ในระยะเวลาอันสั้น และต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับต่างชาติอีกครั้ง ต้องยอมเปิดให้มีการค้าฝิ่นอย่างถูกกฎหมายในประเทศจีน ในปีค.ศ. 1904 ประเทศอังกฤษสามารถขายฝิ่นในประเทศจีนได้ 45 ล้านปอนด์ และในปีค.ศ. 1917 ประมาณกันว่ามีชาวจีนติดฝิ่นกว่า 8 ล้านคน จนชาวต่างชาติในยุคนั้นพากันขนานนามว่า คนขี้โรคแห่งเอเชีย สำหรับการปราบปรามฝิ่นในประเทศจีนที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังและสำเร็จผล คือในยุคที่จีนถูกยึดครองด้วยพรรคคอมมิวนิสต์แล้ว อย่างไรก็ดีในช่วงที่คนจีนติดฝิ่นอย่างหนัก ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ชาวยุโรปก็เริ่มมีการใช้ฝิ่นในทางการแพทย์ โดยมีตำรับยาชื่อเลอดานัมประกอบด้วยฝิ่นดิบ 10% ใช้แก้ไอ ท้องร่วง และเป็นยากล่อมประสาท ซึ่งเป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายมากในยุโรป และในสหรัฐอเมริกาก็มียาตำรับหนึ่งชื่อบราวน์มิกเจอร์ ประกอบด้วยฝิ่นผสมกับชะเอม ชาวอเมริกันนิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย และติดฝิ่นกันอย่างมากมายโดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน สำหรับประเทศไทยนั้นฝิ่นเข้ามาตั้งแต่สมัยสุโขทัยตอนต้น ประมาณปีพ.ศ. 1825 เมื่อมีการค้าขายทางเรือระหว่างประเทศกับจีน ซึ่งในตอนนั้นไทยเราใช้ฝิ่นเป็นเพียงยารักษาโรคเท่านั้น ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นมีคนไทยติดฝิ่นจำนวนมาก จนไม่สามารถทำมาหากินได้ตามปกติ และทหารก็ขาดกำลังรบ พระเจ้าแผ่นดินในสมัยนั้นคือพระเจ้าอู่ทอง ทรงต้องตรากฎหมายเรียกว่า กฎหมายลักษณะโจรขึ้นในปีพ.ศ. 1930 โดยมีบทลงโทษต่อผู้เสพฝิ่นมีไว้ในครอบครอง หรือมีไว้ขาย อย่างไรก็ตามฝิ่นก็ยังไม่หมดไปจากประเทศไทย เนื่องจากในช่วงศตวรรษที่ 19 ชาวจีนจากแผ่นดินใหญ่ ได้ทยอยเข้าสู่ประเทศไทย จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2464 มีชาวจีนอยู่ในประเทศไทยประมาณ 440,000 คน ซึ่งชาวจีนเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาแต่ตัวแต่ยังนำนิสัยการสูบฝิ่นซึ่งเคยสูบที่ประเทศจีนติดตามมาด้วย ในระยะนี้ได้มีการลักลอบนำฝิ่นจากอินเดียซึ่งเราเรียกว่าฝิ่นพาราณสี และฝิ่นจากจีนเข้ามาด้วย ในสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 1-3 ฝิ่นเป็นสินค้าต้องห้าม โดยทางการได้ออกกฎหมายห้ามซื้อขาย แต่ได้มีการลักลอบซื้อขายสูบฝิ่นกันอย่างมากมาย ในสมัยรัชกาลที่ 4 จึงตั้งให้มีการเก็บภาษีฝิ่น ทั้งนี้ภาษีฝิ่นที่จัดเก็บในครั้งนั้นจัดเก็บในลักษณะภาษีผูกขาด โดยให้ผูกขาดเป็นรายเมืองเหมือนอากรสุรา โดยมีการปลูกฝิ่นบนพื้นที่สูงของไทยเริ่มมานานกว่า 100 ปี และเป็นพืชเศรษฐกิจของชาวเขาเผ่าม้งและเย้ามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2490 โดยมีตลาดใหญ่คือโรงฝิ่นในประเทศและพื้นที่ใกล้เคียง ต่อมาได้มีการยกเลิกการเสพและค้าฝิ่นโดยเด็ดขาดในปีพ.ศ. 2502 รวมถึงการปลูกฝิ่นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
พระราชินีนาถวิกตอเรีย พระจักรพรรดิเต้ากวง เซอร์จอห์น เบาว์ริง
แรงกดดันของอังกฤษกับการค้าฝิ่นในสยาม การลักลอบนำฝิ่นเข้ามาจำหน่ายในสยามช่วงต้นรัตนโกสินทร์นั้นอาจกล่าวได้ว่ามีต้นทางมาจากพ่อค้าอังกฤษเป็นสำคัญ นอกจากเรื่องฝิ่นแล้ว พวกพ่อค้าอังกฤษยังไม่พอใจทางการสยามในเรื่องการค้าผูกขาดของหลวงและบรรดาเจ้าภาษีนายอากร โดยเหตุนี้จึงพยายามกดดันให้มีการเจรจาระหว่างอังกฤษกับสยามอยู่เป็นระยะระยะ อย่างไรก็ตาม ในช่วงเวลาดังกล่าวนโยบายของอังกฤษยังไม่ได้ให้ความสำคัญต่อสยามเท่าใดนัก หากมุ่งไปที่การค้ากับจีนมากกว่า นอกจากนี้รัฐบาลอังกฤษยังต้องการช่วงชิงสยามไว้เป็นพันธมิตรในความขัดแย้งกับพม่า จึงไม่ยอมคล้อยตามพ่อค้าเหล่านั้น สถานการณ์ฝ่ายอังกฤษเริ่มแปรเปลี่ยนไปเมื่อประมาณพ.ศ. 2377 ช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อระบบผูกขาดในตะวันออกไกล บริษัทอีสต์อินเดียของอังกฤษสิ้นสุดลง ขณะเดียวกันกลุ่มทุนอุตสาหกรรมในประเทศอังกฤษก็ได้ผลักดันให้รัฐบาลยกเลิกข้อจำกัดต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคต่อการจำหน่ายสินค้าของพวกเขา รวมทั้งเรียกร้องให้จีนเป็นตลาดการค้าเสรีสำหรับนักธุรกิจอังกฤษทุกคน ในตอนแรกบรรดาผู้คนในวงการอุตสาหกรรมอังกฤษต่างก็คาดหวังไว้สูงว่า จีนจะกลายเป็นตลาดใหญ่ของตน แต่แล้วภายในเวลาไม่นาน พวกเขาก็พบว่าจีนแทบไม่มีความสามารถในการรองรับสินค้าจากอังกฤษเลย เนื่องจากเงินตราในประเทศจีนได้ถูกนำไปซื้อฝิ่นจนร่อยหรอไปมาก สภาพดังกล่าวนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำให้อังกฤษหันมาผลักดันนโยบายการค้าเสรีในประเทศเล็กอื่นๆ ซึ่งรวมทั้งสยามด้วย ในพ.ศ. 2393 อังกฤษได้ส่งเซอร์เจมส์ บรูคเข้ามาเจรจากับฝ่ายสยาม แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งถึงเดือนเมษายนของพ.ศ. 2394 เมื่อรัชกาลที่ 3 สวรรคตผ่านพิภพไปแล้ว ท่าทีของฝ่ายไทยจึงเปลี่ยนเป็นประนีประนอมมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่า สยามคงไม่อาจฝืนต้านการแผ่อิทธิพลของฝ่ายตะวันตกได้อีกต่อไป จึงพยายามลดแรงกดดันด้วยการปรับเปลี่ยนอัตราภาษีบางอย่างที่เคยเก็บจากพ่อค้าฝรั่ง รวมทั้งมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฝิ่นเป็นสินค้าถูกกฎหมาย ต่อมาในพ.ศ. 2398 อังกฤษก็ได้ส่งเซอร์จอห์น บาวริงเข้ามาเจรจากับผู้นำสยามอีก ครั้งนี้การเจรจาประสบผลสำเร็จอย่างรวดเร็ว จากนั้นมาสนธิสัญญาบาวริงก็กลายเป็นต้นแบบให้บรรดามหาอำนาจตะวันตกอีกหลายประเทศเข้ามาเจรจากับสยาม ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการกดดันให้ฝ่ายสยามยอมรับข้อตกลงที่เสียเปรียบทั้งสิ้น สัญญาบาวริง ได้กำหนดให้ฝิ่นเป็นสินค้าชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งทางพ่อค้าอังกฤษสามารถนำเข้ามาในพระราชอาณาจักรได้โดยไม่จำกัดปริมาณ และไม่ต้องเสียภาษีขาเข้า เพียงแต่ต้องขายให้กับเจ้าภาษี ซึ่งทางฝ่ายสยามเป็นผู้แต่งตั้งเท่านั้น จากเงื่อนไขข้อตกลงดังกล่าว ในที่สุดการค้าฝิ่นในสยามก็ได้แปรเปลี่ยนจากกิจการผิดกฎหมายมาเป็นการนำเข้าอย่างเสรี ซึ่งทำให้การเสพฝิ่นขยายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว สำหรับคนที่เสพยาจนเกิดอาการหลอนคลุ้มคลั่ง ขอให้คุณใช้มีดทำร้ายทำลายชีวิตตัวเองนะครับ อย่าไปทำร้ายทำลายคนอื่นนะครับ
นี่ครับทั้งสองฝั่งกำแพงก็จะมีประติมากรรมครับ นะครับที่ว่าเหมือน เป็นภูตผีที่อยู่ในนรกอเวจีครับให้ความรู้สึกเคลิบเคลิ้ม ประมาณว่าเสพฝิ่นนะครับก็จะรู้สึกเคลิบเคลิ้มเหมือนอยู่ในนรกอะไรครับ
กิจการฝิ่นหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นประชาธิปไตยแบบรัฐสภาในพ.ศ. 2475 ถึงแม้รายได้จากการผูกขาดค้าฝิ่นจะลดลงไป แต่ก็ยังเป็นส่วนสำคัญของรายได้รัฐ ในพ.ศ. 2480 ฝิ่นทำเงินให้รัฐบาลไทยประมาณเกือบ10ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 9% ของรายได้ทั้งหมด ต่อมาไม่กี่ปี รายได้จากฝิ่นก็มีแนวโน้มกลับสูงขึ้นมาอีก คือประมาณ 21 ล้านบาทในพ.ศ. 2485 และสูงถึงกว่า 60 ล้านบาท หรือประมาณ 21% ของรายได้แผ่นดินในพ.ศ. 2487 กล่าวสำหรับในด้านการบริหารกิจการฝิ่น รัฐบาลใหม่ได้นำกรมฝิ่นและกรมสรรพสามิตมาขึ้นต่อกรมสรรพากร ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองได้เพียง1เดือน ต่อมาในพ.ศ. 2476 กรมฝิ่นและกรมสรรพสามิตก็ถูกแยกออกจากกรมสรรพากรอีก โดยให้รวมเป็นกรมเดียวกันและมีหน้าที่ดูแลกิจการฝิ่นของรัฐบาล ในพ.ศ. 2481 มีการออกกฎหมายฝิ่นเพิ่มเติม เพื่อกำหนดบทลงโทษผู้ลักลอบค้าฝิ่นเถื่อนให้หนักหน่วงยิ่งขึ้น และในปีถัดมารัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามได้ออกใบอนุญาตให้ชาวเขาในเขตจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย และน่าน ปลูกฝิ่นส่งรัฐบาลเป็นจำนวนทั้งสิ้น 1,401 ฉบับ โดยครอบคลุมพื้นที่ถึง 4,580 ไร่ ถึงกลางพ.ศ. 2484 ก่อนเกิดสงครามเอเชียบูรพาเล็กน้อย รัฐบาลไทยได้ส่งข้าราชการกรมสรรพสามิต2นาย ไปศึกษาวิชาการฝิ่นที่อินเดีย และในปีเดียวกันนี้เอง พื้นที่อนุญาตให้ปลูกฝิ่นขายรัฐบาลก็เพิ่มขึ้นเป็นกว่า 5,000 ไร่ ยังไม่นับที่รัฐบาลประกาศหาผู้รับเหมาปลูกฝิ่นส่งกรมสรรพสามิตในบริเวณที่ราบภาคเหนืออีกประมาณ 40,000 ไร่ กล่าวได้ว่า หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 กิจการฝิ่นของรัฐบาลไทยไม่เพียงดำเนินการต่อไป หากในบางด้านยังต้องถือว่ามีการขยายตัวออกไป โดยเฉพาะในส่วนที่มีการผลักดันให้ขยายพื้นที่เพาะปลูกฝิ่นขึ้นในประเทศไทย การยกเลิกกิจการฝิ่นในประเทศไทย เป็นที่ทราบกันดีว่าการค้าฝิ่นและเสพฝิ่นในประเทศไทยได้ถูกยกเลิกและถือว่าเป็นความผิดที่มีบทลงโทษตามกฎหมายในพ.ศ. 2502 แต่อันที่จริงขั้นตอนต่างๆที่นำมาสู่การยกเลิกกิจการฝิ่นได้เริ่มขึ้นก่อนหน้านั้นถึง 50 ปี ทั้งนี้เป็นผลเนื่องมาจากกระแสต่อต้านฝิ่นในโลกตะวันตก ในส่วนของรัฐสยาม หลังจากได้ยกเลิกระบบเจ้าภาษีฝิ่นในพ.ศ. 2451 และเข้าไปควบคุมการค้าฝิ่นทุกขั้นตอนด้วยตนเอง ปีถัดมาเมื่อมีการประชุมคณะผู้แทนนานาชาติที่นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เพื่อร่วมกันพิจารณาปัญหาฝิ่น ประเทศสยามก็ได้เป็นประเทศหนึ่งที่ส่งผู้แทนเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ด้วย ต่อมาเดือนธันวาคม พ.ศ. 2454 ต่อเนื่องไปจนถึงมกราคม พ.ศ.
2455 มีการประชุมผู้แทนนานาชาติในเรื่องฝิ่นอีกที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ ทางรัฐบาลสยามก็ได้ส่งผู้แทนไปร่วมประชุมอีกเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากความขัดแย้งในยุโรปช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เวลายังผ่านมาอีกหลายปี กว่าสัญญากรุงเฮกจะได้รับการสานต่ออย่างแท้จริง ในส่วนของประเทศไทย หลังจากรัฐบาลได้ให้สัตยาบันสนธิสัญญาแวร์ซายเมื่อวันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2463 ในปีถัดมา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้กฎหมายฝิ่นฉบับใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายที่ตกลงไว้กับนานาชาติ 2 ปีต่อมา สันนิบาตชาติได้จัดให้มีการประชุมเรื่องฝิ่นขึ้นอีกที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยทางการสยามได้ส่งผู้แทนเข้าร่วมประชุมด้วยเหมือนดังที่ผ่านมา การประชุมดังกล่าวได้นำไปสู่ข้อตกลงเรื่องฝิ่นเพิ่มขึ้นอีกหลายข้อ ในพ.ศ. 2471 สันนิบาตชาติได้ส่งคณะกรรมการชุดหนึ่งเดินทางไปสำรวจสภาวะการในบรรดาประเทศที่มีการค้าฝิ่นและสูบฝิ่น ซึ่งรวมทั้งประเทศสยามด้วย หลังจากนั้นไม่นาน ฝ่ายสยามก็ได้ออกกฎหมายเกี่ยวกับฝิ่นขึ้นมาใหม่หนึ่งฉบับ เพื่อปรับปรุงกฎหมายเก่าให้สอดคล้องกับข้อตกลงที่เจนีวา ถึงพ.ศ. 2474 ประเทศสยามได้รับเกียรติให้เป็นที่ประชุมนานาชาติเรื่องฝิ่นของสันนิบาตชาติ แม้ว่าจากนั้นไม่นานจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้นในประเทศ แต่รัฐบาลคณะราษฎรก็ยังถือเป็นพันธะที่จะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงจากการประชุมดังกล่าว 5 ปีต่อมา คือในพ.ศ. 2482 เมื่อรัฐบาลทำการสำรวจจำนวนผู้สูบฝิ่นในสถานที่ที่ได้รับอนุญาต ก็พบว่าผู้สูบฝิ่นโดยชอบด้วยกฎหมายทั้งหมด 57,532 คน นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษให้สามารถสูบฝิ่นนอกสถานที่ที่กำหนดอีก 135 คน สำหรับจำนวนสถานที่สูบฝิ่นที่ชอบด้วยกฎหมายมีทั้งหมด 1,627 แห่ง แม้รัฐบาลไทยจะควบคุมการค้าฝิ่นและเสพฝิ่นอย่างเคร่งครัดตามนโยบายที่ตกลงไว้ แต่ปรากฏว่าจำนวนผู้เสพฝิ่นที่ขึ้นทะเบียนไว้ก็ไม่ได้ลดลง หากยังเพิ่มขึ้นเป็น 65,299 คนในปีต่อมา และเพิ่มขึ้นอีกเป็น 71,214 คน ในพ.ศ. 2484 กล่าวได้ว่าตลอดช่วงนี้ไปจนหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สถานการณ์ในประเทศไทยยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปสู่การยกเลิกกิจการฝิ่น ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากรัฐประหารในพ.ศ. 2490 ข่าวลือและข้อครหาเกี่ยวกับผู้นำระดับสูงของไทยบางคนที่เกี่ยวข้องกับการค้าฝิ่นเถื่อนก็อาจจะมีมูลความจริงและมีส่วนทำให้รัฐบาลควบคุมการค้าฝิ่นและเสพฝิ่นได้ยากขึ้น สถานการณ์หลังสงครามโลกก็ยังมีส่วนทำให้บริเวณสามเหลี่ยมทองคำกลายเป็นแหล่งผลิตฝิ่นและค้าฝิ่นเถื่อนที่ใหญ่โตที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การเผยแพร่กระจายของฝิ่นจากแหล่งดังกล่าวส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างเลี่ยงไม่พ้น รัฐบาลไทยพยายามจะควบคุมการเสพฝิ่นที่ขยายตัวออกไปอยู่เป็นระยะระยะ โดยการเร่งเร้าให้ผู้สูบฝิ่นทุกคนต้องมาขึ้นทะเบียนขอใบอนุญาต เช่นในเดือนกันยายน พ.ศ. 2499 รัฐบาลประกาศให้คนสูบฝิ่นมาขึ้นทะเบียนอีก หลังจากเคยประกาศมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ต้องขยายช่วงเวลาจดทะเบียนออกไปถึง2ครั้ง จนหมดเขตในวันสุดท้ายของปี สภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าผู้เสพฝิ่นในประเทศไทยยังคงมีจำนวนมาก อีกทั้งอาจจะไม่ค่อยร่วมมือกับรัฐเท่าใดนักในการควบคุมกิจการฝิ่นและการสูบฝิ่น ในที่สุดปัญหาฝิ่นในประเทศไทยจึงได้รับการสะสางครั้งใหญ่ หลังการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในพ.ศ. 2500 เมื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ทำรัฐประหารโค่นรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามในวันที่ 16 กันยายน หลังจากนั้นเพียงปีเศษ ประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 37 ลงวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2501 ก็ได้กำหนดให้ยกเลิกการเสพฝิ่นและการจำหน่ายฝิ่นในประเทศไทย โดยมีขั้นตอนที่รวบรัดฉับพลันเป็นอย่างยิ่ง ทางรัฐบาลใหม่ได้บังคับให้ผู้ติดฝิ่นมาขึ้นทะเบียนภายในวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2501 และนับจากวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2502 เป็นต้นไป รัฐบาลจะไม่อนุญาตให้ผู้ใดเสพฝิ่น เว้นไว้แต่ผู้ที่มาขึ้นทะเบียนและได้รับอนุญาตเท่านั้น รัฐจะยกเลิกร้านจำหน่ายฝิ่นทั้งหมดโดยเด็ดขาดภายในวันที่ 30 มิถุนายน และนับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2502 เป็นต้นไป ให้ถือว่าการเสพฝิ่นเป็นความผิดมีโทษตามกฎหมาย เป็นอันว่ากิจการฝิ่นของรัฐไทยซึ่งดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่พ.ศ. 2398 ได้ยุติลง หลังจากครองฐานะรายได้สำคัญของแผ่นดินมามากกว่า 100 ปี